ภูมิใจในตัวเขามาก แจ็คปีนขึ้นต้นถั่วเป็นครั้งที่สาม
ทำอะไรคะน่ะ
และเข้าไปในอาณาจักรของเจ้ายักษ์
กิ นสตรอเบอรี่
ครั้งนี้เขาเห็นยักษ์บรรเลงเพลงด้วยพิณตัวงาม
เออค่ะ
เขาแอบอยู่ใต้โต๊ะ
อือหือ
ฟูดฟีดฟูดฟีด
ฟูดฟีดโอ้โหกินสตรอเบอรี่
ข้าได้กลิ่นมนุษย์
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย
โอ้โหกินอร่อยมาก
ข้าจะหามันให้เจอ
หมดวันนี้เลยเนี่ย
แล้วกินมัน
175 บาท
ไม่มีอะไรดีไปกว่ามนุษย์ย่างกับปิ้ง
หมดวันนี้แน่ๆ
น้ำลายไหลเลย วันนี้ข้าจะหามันให้เจอไม่ว่าจะยังไง
นิดาไม่ต้องกัดมันหรอกกินได้
เขาค้นหาไปทั่วทุกที่ แต่ก็ไม่เจอ เขาเหนื่อยจนหลับไป
ไม่เป็นไรทำแบบไหนก็ได้
ระหว่างนั้นแจ็คคว้าพิณ
นี่ไง
และกำลังจะ
จ้าจ้า
กล้วยลูกใหญ่มาก
กระโดดลงไป ทันใดนั้น
เออลูกใหญ่มากเลยเหรอ
พิณวิเศษก็ส่งเสียง
เจ้านายช่วยด้วย
อร่อยมากเลยเหรอ
ใหญ่มาก
ช่วยด้วย เจ้าหนูนี่มาขโมยข้าไป
ลูกใหญ่ก็หวาน
เขาจะเอาข้าไปจากท่าน
หวาน
คนดาลินเปรี้ยวแน่
ทันใดนั้นเองยักษ์ก็ปีนขึ้นมา
เหรอลูกใหญ่หวานเลยเหรอ
เขาเห็นพิณอยู่ในมือของแจ็คด้วยความโกรธเขาจึงวิ่งไล่จับ
ชอบมากไหม ชอบมากเลยเหรอ
เจ้านั่นเอง
นู่นน่ะกินตุ้ยตุ้ยเลย
มีอังหวานกับอังเปรี้ยว
อ๋อมันมีอมเปรี้ยวอมหวาน
ข้าจะลงโทษเจ้า
ถ้าเป็นสีแบบนี้เนี่ย
แต่แจ็คเร็วเกินไปสำหรับเขา
ถ้าเป็นสีแบบเนี้ย เนี่ย
มัน
เขา
มันจะ
เปรี้ยว
ถลายลงภูถั่วเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ถ้ามันเป็นสีอย่างนี้เลย
อย่างไม่รู้ตัวว่าโดนหลอกที่ตามลงไป
มันก็จะหวานเนี่ยดาริน
แจ็คถลายลงแล้วปีนลงต้นถั่วอย่างรวดเร็ว
ลูกนี้หวานค่ะ
เอ้ยมันเชื่อม
มันฉ่ำเลย
และคว้าขวานจากที่มือขอังเขา
ม นแบะ
จ้ะ
มันบี
ตรงไหนเส้นตรงไหนดูทีวีเส้นตรงไหน
เขาเริ่มฟันต้นถั่ว
ห้ามล้ำเส้นตรงไหน
ตรงนี้
ต้นถั่ว
โอเค
หักลง
ดีดาบอกว่าดีดาแบ่งครึ่งแล้วถอยมาตรงนี้
แล้วทำให้ยักษ์ตกลงมาคอหัก จากนั้นต้นถั่วก็ล้มลงมาทับเขา
อ่า ฟังคำสั่งเจ้
เมื่อแม่ของแจ็คเห็นเข้า เธอตื่นกลัว
เมื่อกี้ประตูพัง
เธอรู้ว่ามันเป็นความผิดของเธอ
นั่นน่ะ
ที่ไม่ได้ห้าม
นั่นน่ะ
ตรงนี้ก็มีบิงด้วย
แจ็คให้เลิกขโมยของ
กินมีความสุขอ่ะ
ป้า
แจ็คโลภมากจนเกือบเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์นี้
ป๊าป๊าตรงนี้ก็บิงด้วย
เธอเข้าไปหาแจ็คด้วยความรู้สึกผิด
กินได้ไหม